สวัสดีครับเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบระหว่าง อิฐมวลเบานะ ซึ่งยุคใหม่เนี่ยจะนิยมใช้อิฐมวลเบา ก่อผนัง ใช่ไหมฮะ เมื่อรุ่นก่อนเราจะใช้เป็นอิฐบล็อกอิฐมอญอิฐมอญนี่ถือว่าเป็นอิฐที่ดีที่สุดในการก่อกั้นห้อง นี้มาถึงมามวลเบา นะ แล้วอิฐมวลเบาเนี่ยก็ประโยชน์ก็คือว่า รวดเร็ว นะรวดเร็วโดยใช้ปูนปูนกาวเนี่ยป้าย แปะเลยนะ ดังนั้นการก่ออิฐมวลเบาเนี่ย บางแห่งนี่ไม่ได้เสียบเหล็กอะไรเลยก่อไล่ตามเสาไว้เรื่อยเลย ใช่ไหมฮะความแข็งแรงก็จะน้อย นะ การทีนี้การเสียบเหล็กเสียบเป็นช่วงๆเนี่ยจะช่วย ให้อิฐมวลเบาแข็งแรงขึ้นการยึดเกาะใช้เหล็กสองสองหุนเจาะ ส่วนข้อดีของอิฐมวลเบาก็คือรวดเร็ว ก่อก่อฉาบง่ายงานรวดเร็ว มาก ข้อเสียก็คือความ ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ในกรณีเป็นห้องน้ำ ก็ต้องหลบมาใช้อิฐมอญนะบางบ้านเนี่ยผมสังเกตดูเวลาถึงห้องน้ำปั๊บก็ก่ออิฐมอญเลย เพื่อจะฝังพวกท่อประปาอะไรก็ทุกอย่างไม่ใช่มวลเบาละ ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นแต่ยิ่งชั้นล่างเนี่ย จะอันตรายหน่อยเพราะว่า กรณีเป็น พวกผู้ไม่หวังดีเนี่ย สามารถเจาะเข้ามา ผมเคยไปเห็นบางบ้านเนี่ย คนมุดเข้ามาได้เลยครับ เจาะโดย ง่ายดายมาก นะ ฉะนั้นอิฐมอญก็ดี อิฐบล็อกก็ดี ผมก็ยังเชื่อในความแข็งแรงอยู่ ของของอิฐพวกนี้อยู่นะฮะ แล้วกรณีอย่างอิฐมวลเบาชั้นสองชั้นล่างก็ดีเมื่อเวลาติดตั้งแอร์ตัวใหญ่ขึ้นที่กว้างขึ้นเนี่ยนะ การยึดเกาะเนี่ยบางทีต้องใช้เหล็กดาม ไม่งั้น ล็อกไม่อยู่ นะใช้เหล็กดาม เพื่อจะยึดกับตัวแอร์ให้ได้ ก็เลยผมก็เลยเปรียบเทียบให้ดูระหว่างอิฐมวลเบากับ อิฐบล็อกอิฐมอญ ผมว่าอิฐรุ่นเก่าเนี่ยเป็น เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงกว่า นะ อิฐมวลเบาเร็วครับแล้วตอนนี้มันออกกันหลายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ ต้นทุนก็ถูกลงมา การยึดเกาะเพียงแต่ใช้กาวป้ายวางเฉยๆไล่กัน นะการทำงานมันจะง่ายรวดเร็ว ถ้าเผื่อเราไม่มีการเทเอ็นทับหรือว่าถักเอ็น ระหว่างหน้าต่างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อจะยึดให้เป็นมุมเนี่ย ก็ต้องทำให้ละเอียด ไม่งั้นมันจะการยึดเกาะจะไม่ จะไม่ไม่มีความแข็งแรงเมื่อใส่บานอลูมิเนียมอะไรก็แล้วแต่นะ เจอแรงกระแทกอะไรก็จะ แตกเป็นแนว ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อเป็นคนที่ทำละเอียดก็ยังพอไปได้อยู่บ้างนะการฉาบการอะไรก็ แต่ผมก็ยังเชื่อในความแข็งแรงของ ของอิฐอิฐมอญกับอิฐบล็อกอยู่ครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับสวัสดีครับ